ดีชาวราศีเมษลัคนาเมษนะครับหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์นะครับของทั้งคนโสดคนมีคู่นะครับและคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีเมษนะครับประจำปักษ์หลังนะครับเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม หรือครอบคลุมตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนั่นเองนะเรามาดูกันดีกว่าว่าคนโสดนะครับชาวราศีเมษในช่วงปักษ์หลังสิงหาคมนี้ตัวตนของคุณจะเป็นอย่างไรนะ คุณกำลังเบื่อๆนะครับกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ความวุ่นวายรอบตัวทั้งหลายทำให้คุณอยากหลีกหนี ลี้ๆไปไกลๆเลยนะไปอยู่ในที่ที่สงบหรือว่าอยากจะไปพักผ่อนในที่ที่ไกลๆนะครับทีนี้การที่คุณอยากจะไปพักผ่อนในที่ไกลๆเนี้ย จะมีใครสักคนไหมที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสะดุดตาสะดุดใจหรือว่าอยากจะเข้ามาหาคุณหรือว่ามีใครสักคนที่จะเข้ามาหาคุณไหมนะครับในช่วงปักษ์หลังนะครับเดือนสิงหาคมนี้สำหรับคนราชาวราศีเมษนะที่เป็นคนโสด สิบถ้วยขึ้นมานะครับบอกได้คำเดียวว่าดูแล้วคุณจะใช้เวลาไปกับครอบครัวซะมากกว่านะมากกว่าที่จะมีใครสักคนนะครับเข้ามาหาคุณหรือเข้ามาเจอคุณนะครับงั้นขอดูบทสรุปดีกว่าว่ามันจริงใช่ไหมที่คุณจะใช้เวลากับครอบครัวของคุณมากกว่าใช้เวลากับพ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณมากกว่านะครับในช่วงปักษ์หลังเดือนสิงหาคมสองห้าหกสามนี้สำหรับชาวราศีเมษที่เป็นคนโสด ราชาเหรียญออกมายืนยันนะครับว่ามันเป็น ทิศทางที่คุณต้องการนะเพราะว่าหรืออันนี้อาจจะไม่ตรงกับหลายๆท่านก็ได้นะแต่หลายๆท่านต้องการที่เก็บเงินไว้กับตัวนะครับช่วงนี้ชาวราศีเมษที่เป็นคนโสดอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจมีใครก็ได้นะอยากจะอยู่กับครอบครัวดูแลครอบครัวสร้างตัวเองให้มั่นคงก่อนก็เป็นไปได้นะครับในช่วงเวลานี้นะเอาละงั้นเรามาดูนะครับคนมีคู่นะชาวราศีเมษกันบ้างดีกว่า ขอดูตัวตนนะครับของคนมีคู่ชาวราศีเมษนะประจำช่วงปักษ์หลังเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม ว่าตัวตนของคุณจะเป็นอย่างไร ย้ำกันเสมอนะครับว่าคนมีคู่นะก็คือคนที่ มีครอบครัวแล้วนะครับหรือว่าคนที่ เป็นสามีภรรยากันแล้วนะครับหรือเป็นแฟนกันแล้วนะครับหรือว่าบางคนก็คือคบหากันอย่างจริงจังนะโดยที่เป็นที่เปิดเผยของทั้งครอบครัวของทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็ เป็นที่รู้กันในกลุ่มญาติมิตรพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงทั้งหลายของคุณทั้งสองฝ่ายนะครับคราวนี้แฮงแมนขึ้นมานะแปลว่าคุณนะกำลังรอดูจังหวะโอกาสอะไรบางอย่างหรือที่ผ่านมามันมีสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้ใจคุณเลยพยายามที่จะไม่ตัดสินใจอะไรหรือพยายามเฝ้าดูอยู่ด้วยความระมัดระวังณเวลานี้นะครับ งั้นเรามาดูดีกว่าว่าคู่ของคุณเขาทำอะไรให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่านะชาวราศีเมษที่เป็นคนมีคู่นะครับประจำปักษ์หลังสิงหาคมสองห้าหกสาม หนึ่งดาบขึ้นมานะครับ บางทีเขาอาจจะทุ่มเทอะไรบางอย่างที่เหมือนทำงาน อยู่ในมุมเงียบๆของตัวเองคนเดียวเพื่อการประสบความสำเร็จครั้งนี้ก็ได้นะ และทำให้คุณรู้สึกว่า เขากับคุณมีระยะห่างต่อกัน มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงนะครับ แต่ก่อนอื่นขอดูบทสรุปก่อนนะ ว่าบทสรุปของคนมีคู่ชาวราศีเมษจะเป็นยังไง ขอดูบทสรุปของคนมีคู่ชาวราศีเมษประจำปักษ์หลังเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม โอเคนะครับ ทุกๆอย่างที่เขาทำนะ ทุกๆอย่างที่เขาทำนะ ก็คือเขาต้องการที่จะ ประคับประคองนะครับ ให้คุณกับเขาไปด้วยกันได้ทุกอย่างนะ ไปรอดด้วยกันนั่นเองนะ แล้วก็บางทีมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงบ้าง ไม่ไว้วางใจบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึง หรือว่าต้องอ่าดูพิจารณากันนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ไปทำผิดอะไร หรือเขาไม่ได้ไปทำอะไรที่มันเสียหาย ก็ถือว่าเขาพยายามที่จะประคับประคองคุณกับเขาให้ผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองนะฮะ ในสถานการณ์แบบนี้นะ งั้นเรามาดูคนที่มีสถานะ สถานะไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่านะ ขอดูตัวตนของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีเมษประจำช่วงปักษ์หลังเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม สำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ย้ำเสมอนะว่าเป็นคนที่คบกันโดยที่ยังไม่แน่ใจในการเปิดตัวเปิดสถานะนะครับ บางทีอาจจะระแวงระวังกัน หรือบางทีอาจจะมีคุยกันมากกว่าหนึ่งคนนะครับ และเป็นการคุยที่ไม่ได้คุยแบบเปิดเผย ไม่ได้คุยกันจริงจังนะ รวมไปถึงทั้ง คนที่ มีความสัมพันธ์ซ้อนกับ คู่กับคนอื่น หรือว่ามีคนอื่นมาซ้อนกับความสัมพันธ์กับคุณในขณะที่คุณมีคู่อยู่แล้วนะครับ งั้น เรามาดูอ่ะ ตัวตนของคุณนะ ชาวราศีเมษนะครับ ที่มีสถานะไม่ชัดเจน ตัวคุณนะเวลานี้คุณห้อมล้อมไปด้วยญาติพี่น้องนะครับ มีญาติผู้ใหญ่นะครับ อยู่รอบตัวคุณนะ ณเวลานี้นะ แล้ว ในขณะที่นะ เรามาดูกันดีกว่าว่าการที่มีคนในครอบครัวคุณห้อมล้อมคุณอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่ในบ้านหรือว่าคนรักของคุณก็ดีในกรณีที่คุณมีคนรักอยู่แล้วนะครับ และอีกฝ่ายหนึ่งที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณนะเขาเป็นยังไงในช่วงปักษ์หลังสิงหาคม สองห้าหกสาม นี้สำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีเมษ เก้าเหรียญนะครับเขาอยู่ด้วยตัวเองได้นะครับเขาแต่เขาก็ยังคงมองคุณอยู่นั่นแหละเขาก็พยายามเฝ้ามองคุณอยู่ว่าจะเป็นยังไงจะได้เจอกันไหมจะอะไรยังไงนะครับแต่เขาอยู่ได้นะไม่ต้องเป็นกังวลนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบคุณมีครอบครัวอยู่แล้วคุณอย่าไปกังวลกับเขาดีกว่านะครับทำอะไรที่มันถูกต้องมันก็น่าจะดีนะเพราะว่าพูดตรงๆว่าก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทำอะไรที่มันอ่าผิดผิดไปจากปกติพูดตรงๆนะพูดตรงๆใครจะอ่าไม่พอใจก็ได้หรือใครจะ เห็นด้วยก็ได้นะครับตรงจุดนี้นะงั้นคราวนี้ เรามาดูนะครับ บทสรุปของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะ ในช่วงปักษ์หลังนะครับ เดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม ชาวราศีเมษ โอเคนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของการที่คุณไม่ได้มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่คุณเป็นคนที่โตมาหรืออยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นมีญาติพี่น้องห้อมล้อมนะครับ แล้วก็มีคนที่ยังไม่แน่ใจในเรื่องสถานะกับคุณคอยเฝ้ามองคุณอยู่นะครับ มันจะมีการพิสูจน์ใจให้เห็นกันได้เร็วๆนี้ว่าเขาต้องการคบกับคุณจริงๆนะครับ เขาต้องการที่จะเอาชนะใจคุณจริงๆนะ มีหกไม้เท้าขึ้นมานะ แล้วสถานการณ์ต่างๆมันจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการที่คุณมีครอบครัวอยู่แล้ว อันนี้ผมแนะนำว่า อ่า ถ้าเกิดว่า ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องได้มันก็น่าจะดีกว่านะ ผมเตือนกันไว้แบบนี้ เพราะว่าไม่อยากให้มันมีอะไรที่มันผิดทางหรือว่าผิดไปจากที่ควรจะเป็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ของชาวราศีเมษนะครับ ทั้งคนโสด คนมีคู่ คนมีสถานะไม่ชัดเจนนะ ก็ขอ ลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ใครที่ผ่านมาเจอกันเป็นครั้งแรกนะ ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะไม่พลาดกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ใครที่ติดตามกันเป็นประจำฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ